สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Teeraput channel นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดู ตำแหน่ง เติมน้ำหล่อเย็นในรถจักรยานยนต์ Yamaha aerox นะครับ ว่าตำแหน่งจุดเติมอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับก็ในตำแหน่งจุดเติมนะครับจะอยู่บริเวณด้านขวา อยู่ใต้ แผ่นยางรองเท้า นะครับให้เรา ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแค่ยางล็อก ธรรมดาดึงมาเลยไม่ต้องกลัวหัก ครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นตัวปิดอยู่นะครับ ด้านในเมื่อเราเปิดฝาออกมานะครับก็ นะครับสามารถที่จะ เอาน้ำหล่อเย็นเติมได้เลย นะครับ ครับในการเติมนะครับก็เติมไม่ต้องมากนะครับให้อยู่ในระหว่างขีดล่างและขีดบนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่อง Teeraput channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ